ไฟมุมกันต่อเลยนะคะ ไฟหรี่มุม MAZDA Magnum ค่ะ MAZDA Magnum สีขาวนะคะ ข้างขวา MAZDA Magnum หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เลนขาวทั้งหมดเลยนะคะ มาพร้อมกับขั้วแบบนี้เลย ขั้วแล้วก็หลอดเลยนะคะ โอเค ความจริงเขาก็รุ่นของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเผื่อ เผื่อสำหรับลูกค้าที่จะนำไปแปลงนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดให้ สิบหก เซนติเมตรนะคะ ขอบนี้มาสู่ขอบนี้นะคะ เท่ากันหรือเปล่า เท่ากันไหม เท่ากันนะคะ แล้วก็ด้านนี้ วัดตรงนี้ละกัน เราจะวัดที่จุดนี้มาสู่จุดนี้นะคะ ประมาณ สิบสอง เซนนะคะ แล้วก็ณจุดนี้นะคะ วัดเหมือนเดิม ประมาณ เก้า เซนนะคะ มาพร้อมกับขั้วนะคะ ส่วนจุดกึ่งกลางของรู รูยึดน็อตนะคะ ประมาณ สิบสามจุดห้า สิบสามจุดห้า เซนนะคะ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร